ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่เนก็จะมาแชร์เป็นเมนูกาแฟสดอีกเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ากาแฟสดวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสูตรกาแฟปั่นนะคะมา สวัสดีค่ะพี่เน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่เนก็จะมาแชร์เป็นเมนูกาแฟสดอีกเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ากาแฟสดวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสูตรกาแฟปั่นนะคะมาอัปเดตสูตรกันค่ะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมาบอกต้นทุนกันด้วยนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละแก้วแต่ละเมนูเนี่ยค่ะมีต้นทุนของกาแฟกับวัตถุดิบเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็จากที่พี่เน่ทำคลิปสูตร 16 ออนเมนูเย็นไปเนี่ยก็หลายๆคนก็จะขอเข้ามาว่าอยากได้ต้นทุนของกาแฟปั่นด้วยนะคะพี่เน่เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นสูตร 16 ออนกาแฟปั่นกันค่ะสำหรับเมนูกาแฟปั่นนะคะก็พี่เน่ก็ยังใช้กาแฟอยู่เป็นตัวเดิมค่ะก็คือเป็นอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะก็คือเป็นกาแฟเบอร์ 4 ตัวนี้ Italian Roast นะคะของ Oriental Coffee นี่แหละค่ะปกติแล้วกาแฟเย็นเราใช้2ช็อตกาแฟปั่นเราก็ใช้2ช็อตเหมือนเดิมนะคะก็คือเราใส่กาแฟกันอยู่ที่ประมาณ 18-20 กรัมนะคะสำหรับสูตรกาแฟของ Oriental เนี่ยค่ะกาแฟของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราคิดกันในราคาส่งที่5กิโลขึ้นไปนะคะกิโลละ600บาทค่ะเมื่อตอนคลิป 16 ออนพี่เน่พูดราคาผิดไปนิดนึงนะคะอันนั้นเป็นราคาเก่าค่ะก็ตอนนี้เนี่ยคือราคาอยู่ที่กิโลละ600บาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราใช้ประมาณ 18-20 กรัมค่ะกาแฟเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-12 บาทนะคะค่ากาแฟค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพอเราทำเป็นเมนูกาแฟปั่นเนี่ยเราใช้แต่ละสูตรเนี่ยใส่อะไรลงไปบ้างเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่อเมริกาโน่ก่อนเลยนะคะสำหรับอเมริกาโน่ปั่นค่ะก็เราจะใช้กาแฟกัน2ช็อตนะคะสำหรับอเมริกาโน่ปั่นนะคะเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่3ออนค่ะถ้าหากว่าเราสังเกตนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำเมนูปั่นนะคะเราก็จะลิงก์มาจากเมนูเย็นเลยนะคะสูตรนี่เรียกว่าเหมือนจะก๊อปกันมาเลยค่ะแต่มันจะมีต่างกันแค่เล็กน้อยนะคะทีนี้เวลาที่เราทำกาแฟปั่นนะคะพี่เน่อยากจะแนะนำนิดนึงค่ะให้เราหาถังหรือเหยือกนะคะที่ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแบบนี้ค่ะเราให้เราเอากาแฟค่ะลงมาแช่แบบนี้นะคะเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิของกาแฟที่ออกมาเพราะว่าเวลาที่กาแฟออกมาร้อนๆนะคะแล้วก็เวลาที่เราปั่นใส่ปั่นลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะบางทีเนี่ยความร้อนของน้ำกาแฟเนี่ยก็จะไปทำให้น้ำแข็งเราละลายเร็วนะคะพี่เน่ก็เลยมีเทคนิคค่ะว่าให้เราเนี่ยหาเหยือกหรือหาโถอะไรนะคะใส่น้ำแข็งใส่น้ำไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกว่าเป็นการน็อกกาแฟดีกว่านะคะให้เขาลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วค่ะทีนี้ถ้าหากว่าสำหรับคนทานไม่หวานเลยนะคะเราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะที่4ออนนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับเราจะทำเป็นแบบเมนูที่แบบหวานปกติของอเมริกาโน่ปั่นนะคะพี่เน่จะใส่น้ำเชื่อมค่ะลงมาที่1ออนครึ่งนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ1ออนครึ่งอันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะ น้ำเชื่อม1ออนครึ่งค่ะต้นทุนเนี่ยถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ2บาทนะคะเนี่ยค่ะลดน็อกพักเดียวค่ะไม่ต้องนานแค่แบบให้ลดอุณหภูมิลงเสร็จแล้วนะคะกาแฟค่ะอยู่ที่ประมาณ10บาทนะคะแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าเดี๋ยวพี่เน่จะใส่ลงมาที่3ออนนะคะใส่เลยนะคะ นี่ ก็เทลงมาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะแล้วเราก็มาใส่น้ำแข็งได้นะคะกาแฟนะคะ10บาทค่ะแล้วก็น้ำเชื่อม1ออนครึ่งนะคะพี่เน่เตให้กลมๆก็อยู่ที่2บาทค่ะเสร็จแล้วก็เทลงไปเลยนะคะน้ำแข็งแก้วพี่เน่คิดรวมๆแล้วกันนะคะว่าอยู่ที่5บาทค่ะใส่ลงไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้นทุนของอเมริกาโน่ปั่นแก้วนี้นะคะก็คือ12บวก5 17บาทค่ะเดี๋ยวเราปั่นเลยเนาะ25วินาทีนะคะโปรแกรมของการปั่นกับเครื่อง iMix ค่ะ ได้มาเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ปั่นนะคะต้นทุน17บาทค่ะนี่นะคะแล้วก็เทลงไปเลยทีนี้พอความเป็นอเมริกาโน่ส่วนมากเขาก็จะมีแบบเป็นฟองๆนะคะเราอาจจะต้องแบบปิดฝา เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเนาะอเมริกาโน่ปั่นนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะต้นทุนแก้วนี้17บาทนะคะเมนูต่อไปค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาทำเอสเพรสโซ่ปั่นบ้างนะคะเอสเพรสโซ่ปั่นก็เหมือนเดิมค่ะไปทำกาแฟนะคะก็จะใช้กาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เราจะดึงน้ำกาแฟที่4ออนค่ะเอสเพรสโซ่นะคะน้ำกาแฟ4ออนค่ะเหมือนเดิมนะคะเอามาน็อกไว้เลยค่ะทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อความสะดวกนะคะเราอาจจะเตรียมถ้วยตวงมาอีกใบหนึ่งค่ะแล้วเราก็มาทำส่วนผสมรอไว้นะคะนมผสมนะคะเราจะใช้กันอยู่ที่2ออนครึ่งค่ะก็2ออนครึ่งนะคะพี่เน่ก็เทลงมาใส่ถ้วยนี้ได้เลยค่ะมาอีกถ้วยหนึ่งนะคะเตรียมรอไว้เลยเพราะว่าอีกถ้วยหนึ่งเราเอากาแฟค่ะไปน็อกน้ำแข็งอยู่เนาะให้อุณหภูมิเขาลดลงนะคะนมผสม2ออนครึ่งเนี่ยต้นทุนจะอยู่ที่5บาทนะคะแล้วก็กาแฟของเราค่ะจะอยู่ที่10บาทนะคะ2ช็อตค่ะใส่ลงมานะคะ คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็มาใส่โถได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเท่ากับว่าต้นทุนในแก้วเรา15บาทนะคะทีนี้เราก็สามารถที่จะใส่น้ำแข็งลงได้เลยนะคะแต่ว่าพี่เน่จะบอกว่าถ้าสำหรับร้านไหนที่มีผงปั่นค่ะผงปั่นเนี่ยเราจะใส่ไปประมาณ1ช้อนตวงนะคะซึ่งเราชั่งกันมาแล้วอยู่ที่ประมาณ5กรัมค่ะผงปั่น5กรัมเนี่ยพี่เน่ก็คิดแล้วนะคะจะอยู่ที่ประมาณ2.50 บาทค่ะเดี๋ยวเราให้3บาทแบบเต็มๆไปเลยเนาะผงปั่นนะคะ3บาทค่ะใส่ลงไปนะคะเป็น18บาทเรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งกับแก้วค่ะไปอีก5บาทนะคะรวมแล้วนะคะต้นทุนของสูตรเอสเพรสโซ่ปั่นค่ะก็จะอยู่กันที่ประมาณ23บาท เรียบร้อยค่ะถ้าหากว่าร้านไหนที่ไม่ได้ใส่ผงปั่นนะคะตัดราคาผงปั่นออก3บาทค่ะก็เหลือ20บาทนะคะนี่พี่เน่คิดเป็นราคารวมผงปั่นไปด้วยเลยเนาะของดาวินชีเพราะว่าพอเวลาที่เราใส่อะค่ะมันก็จะทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยคือเนื้อเนียนแล้วก็ช่วยดันรสชาติให้แบบเด่นขึ้นนะคะรสชาติกาแฟแบบเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะเอสเพรสโซ่ปั่นค่ะ23บาทนะคะถ้าไม่ใส่ผงปั่นก็20บาทค่ะทีนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นเมนูคาปูชิโน่ปั่นกันบ้างค่ะเหมือนเดิมค่ะคาปูชิโน่ปั่นกาแฟ2ช็อตนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่เน่จะดึงน้ำกาแฟ3ออนค่ะคาปูชิโน่ปั่นนะคะน้ำกาแฟ3ออนค่ะ แช่เหมือนเดิมเลยนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำส่วนผสมอีกแก้วหนึ่งนะคะส่วนผสมของคาปูชิโน่ปั่นหวานปกตินะคะพี่เน่จะใส่นมผสมที่2ออนครึ่งค่ะ2ออนครึ่งคือ5บาทนะคะนี่นะคะ1ออนครึ่งค่ะ แล้วก็อีก1ออน5บาทนะคะ เสร็จแล้วค่ะนมสดรสจืด1ออนค่ะ30 ml นะคะนมสดรสจืด30 ml พี่เน่ให้จริงๆมันประมาณบาท50นะคะพี่เน่ก็ให้ไป2บาทเลยก็ได้นะคะ5บวก2เป็น7แล้วนะคะ แล้วก็เอากาแฟมาใส่ค่ะ10บาทเป็น17บาทนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะสูตรคาปูชิโน่เราต้องการให้มีความแบบเข้มมันกลมกล่อมแบบนี้นะคะเราก็เลยเติมนมสดลงไปนิดนึงแทนฟองนมค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็มาเท ใส่ได้เลยแล้วก็ผงปั่นนะคะถ้าหากว่าร้านไหนมีก็เพิ่มไปอีก3บาทค่ะร้านไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ ไม่ต้องเพิ่มนะคะเพิ่มไปอีก3บาทน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะเท่ากับว่าตอนนี้คาปูชิโน่ปั่นของเรานะคะรวมแล้วนะคะก็คือกาแฟ10บาทค่ะนมผสม5บาทแล้วก็นมสด2บาทนะคะผงปั่นอีก3บาทน้ำแข็งรวมแก้ว5บาทค่ะทั้งหมด25บาทนะคะ แล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราแบบว่าเอาทำให้อุณหภูมิของกาแฟเย็นลงก่อนนะคะน้ำกาแฟปั่นเราอะค่ะก็คือจะไม่ได้รู้สึกว่าเหลวเป็นน้ำมากเกินไปนะคะปิดฝาค่ะอันนี้เราได้แล้วนะคะคาปูชิโน่ปั่นค่ะเมนูต่อไปเดี๋ยวเรามาทำเป็นลาเต้ปั่นกันนะคะสำหรับลาเต้ค่ะก็กาแฟ2ช็อตเหมือนกันค่ะแล้วก็เราจะดึงน้ำกาแฟมา2ออนนะคะลาเต้ค่ะน้ำกาแฟ2ออนนะคะก็เหมือนเดิมค่ะเราจะเอามาใส่น้ำแข็งนะคะแช่เพื่อลดอุณหภูมิค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของส่วนผสมนะคะพี่เน่จะใส่นมผสมค่ะมาที่2ออนครึ่งนะคะก็อันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะถ้าหากว่าใครอยากจะหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสเอาเนาะ เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะใส่นมสดลงมาที่2ออนนะคะ2ออน นี่นะคะนี่2ออน ใส่ลงมาแล้วก็กาแฟค่ะนี่นะคะเราก็ใส่ลงมา คนให้เข้ากันนะคะ สำหรับแก้วนี้นะคะลาเต้ค่ะกาแฟ10 บาทนะคะนมผสม2ออนครึ่ง5 บาทค่ะแล้วก็นมสด2ออนนะคะพี่เนก็ให้กลมๆอยู่ที่4 บาทค่ะก็เป็น19 บาทนะคะก็ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใส่ผงปั่นนะคะก็คืออันนี้น้ำแข็งบวกแก้วไปอีก5 บาทนะคะก็แก้วนี้ต้นทุนอยู่ที่24 บาทค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าเราใส่ผงปั่นลงไปด้วยนะคะเพิ่มไปอีก3 บาทค่ะเป็น27 บาทนะคะผงปั่นของดาวินชีค่ะใส่ลงไปน้ำแข็ง1แก้วค่ะ ปั่น25 วินาทีค่ะ ลาเต้ปั่นนะคะเทใส่แก้วได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับลาเต้ปั่น 16 ออนนะคะเมนูต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นมอคค่าปั่นกันนะคะสำหรับเมนูมอคค่าปั่นนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะต้องมีโกโก้ผสมนะคะซึ่งพี่เนกก็มีโกโก้ผสมที่เราเตรียมเอาไว้กันอยู่แล้วเนาะก็สำหรับสูตรโกโก้ผสมนะคะไปดูได้จากคลิป 16 ออนนะคะพี่เนกมีการคิดแล้วก็คำนวณต้นทุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันก่อนนะคะมอคค่าปั่นก็กาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เราจะดึงน้ำกาแฟกัน3ออนนะคะน้ำกาแฟ3ออนค่ะเหมือนเดิมค่ะแช่น้ำแข็งไว้นะคะลดอุณหภูมิเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมค่ะแก้วผสมนะคะพี่น่าจะใส่โกโก้ผสมค่ะลงมาที่1ออนครึ่งนะคะเมนูปั่นเนาะ1ออนครึ่งนะคะก็ถ้าดูจากต้นทุนที่เราคิดกันนอน96ออนค่ะ1ออนครึ่งนี่ก็คือ3บาทนะคะใส่ไป แล้วก็นมผสมค่ะเราจะใส่นมผสมกันที่1ออนครึ่งนะคะก็อีก3บาทค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กาแฟค่ะกาแฟ2ช็อตนะคะ10บาทค่ะก็เป็น16บาทแล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทใส่โถปั่นได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าร้านที่ไม่ใส่ผงปั่นนะคะอันนี้16บาทแล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งค่ะพอรวมกับค่าแก้วด้วยพี่เน่คิดไป5บาทนะคะไม่ใส่ผงปั่นก็คือต้นทุนแก้วนี้จะอยู่ที่21บาทค่ะน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าร้านที่ใส่ผงปั่นนะคะเราก็จะใส่ผงปั่นกันไปอีก1ช้อนค่ะนี่นะคะแล้วก็เพิ่มไปอีก3บาทค่ะเป็น24บาทนะคะ ได้มาเรียบร้อยนะคะมอคค่าปั่นค่ะ เรียบร้อยค่ะกับ 5 เมนูกาแฟปั่นนะคะพี่เน่มาอัปเดตสูตรให้นะคะพร้อมกับ บอกต้นทุนของกาแฟแต่ละแก้วให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่า เมนูแต่ละแก้วค่ะพอเวลาที่เรามาทำเป็นเมนูปั่นเห็นไหมคะว่าต้นทุนของเราเพิ่มขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราคิดเมนูกาแฟเย็นนะคะพอมาเป็นเมนูกาแฟปั่นเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะควรจะบวกต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีกสักอย่างน้อยสัก5บาทนะคะ5บาท10บาทแบบนี้นะคะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละร้านเลยนะคะพี่เน่ก็มาแชร์ให้ค่ะว่าเนี่ยแหละค่ะก็เป็นสูตรกาแฟปั่นนะคะที่เรามาอัปเดตกันค่ะแล้วก็มาบอกต้นทุนให้ด้วยนะคะก็ถ้ายังไงนะคะหลังจากดูแล้วค่ะก็ไปลองปรับสูตรกันดูได้นะคะหรือว่าไปลองปรับใช้กับที่ร้านได้ค่ะถ้าหากว่าใช้สูตรแบบนี้นะคะใช้วัตถุดิบเหมือนพี่เน่เนี่ยค่ะไปคิดราคาต้นทุนเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะต้นทุนราคานี้นะคะเราก็คือจะเป็นแค่ค่าวัตถุดิบนะคะยังไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าพนักงานอะไรอย่างนี้นะคะก็อันนี้จะเป็นต้นทุนที่วัตถุดิบที่เราใช้เลยค่ะถ้าหากว่าดูแล้วนะคะชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันค่ะหรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนนะคะเมนูยังไงบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เน่จะมาแชร์ให้นะคะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ5สูตรกาแฟปั่นค่ะอัปเดตพร้อมบอกต้นทุนค่ะไปลองทำกันดูได้เลยนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะขอบคุณค่ะ ปกติท้ายคลิปเราต้องชิมเนาะถ้างั้นเราก็ชิมด้วยละกัน อร่อย คือแบบว่าอเมริกาโน่ชื่นใจมาก เอสเปรสโซ่ก็เข้มค่ะเข้มหวานไม่มาก คาปูก็กลมกล่อม อร่อยทุกแก้วเลยอ่ะคนละรสชาติเลย ลาเต้นุ่มๆนะคะอุ๊ยอร่อยอ่ะเหมือนแบบนมกาแฟปั่น ทำไมถึงอร่อยทุกแก้วขนาดนี้เนี่ย ไปลองทำกันดูเลยค่ะ